สวัสดีค่ะ พี่เล็ก Janjira นะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่เนี่ยเป็น holding ขาย super supplement ชาลิชมาส่วนประกอบที่อยู่ในอาหารเสริมชาลิชมาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วดียังไง มีประโยชน์กับคนที่รับประทานเข้าไปเนี่ยอะไรบ้าง พี่ขอหยิบหนึ่งอย่างแล้วกันมาเล่าสู่กันฟัง นั่นก็คืออยู่ในลำดับที่สองของตัวสารประกอบนั่นนะคะ นั่นก็ชื่อว่า กาแลคโตโอลิโอแซคคารายด์หรือมีชื่อย่อว่า GOS นะคะ จริงแล้วตัว GOS เนี่ย เขาเป็นสารสกัดอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในน้ำนมแม่แรกเลยเราเกิดมาเราเป็นทารกค่ะ การดื่มน้ำนมจากอกแม่เนี่ยเขาถือกันว่าน้ำนมแม่น้ำนมแรกเนี่ยเป็นวัคซีนหยดแรกของเรา ตอนนี้วัคซีนตัวนี้ค่ะ นอกจากจะให้ภูมิคุ้มกัน นอกจากจากการป้องกันการติดเชื้อให้กับทารกแล้วเนี่ย ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันไวรัสช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้กับทารกด้วย นอกจากนี้นะคะ น้ำนมแม่เนี่ยยังจะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารให้กับทารกด้วย โอ้โห น้ำนมแม่นี่หาซื้อที่ไหนได้บ้างนะ จะได้เอาซื้อมาดื่ม โอ้ มันก็ไม่มีขายแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นี่แหละค่ะ พี่ถึงบอกว่ามาเกี่ยวข้องกับอาหารเสริม super supplement ของชาลิชมาได้ยังไง ก็เพราะว่าเรารู้ว่าจริงๆแล้วการที่น้ำนมแม่เนี่ยค่ะ เข้าไปทำงานกับระบบร่างกายของทารกได้เนี่ย ด้วยการมีตัวหนึ่งค่ะที่เป็นสำคัญมากๆ นั่นก็คือ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์สุขภาพหรือจุลินทรีย์ดีนั่นเอง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยค่ะทำงานให้กับตัวทารกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องใส่สารอาหารเข้าไปให้จุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยค่ะได้ดื่มได้แข็งแรง ซึ่งตัวอาหารของจุลินทรีย์ดี หรือตัวเราเรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ นั่นก็คือ สารอาหารที่เรียกว่าพรีไบโอติก ตัวพรีไบโอติกนั่นก็คือ กาแลคโตโอลิโอแซคคารายด์นั่นเอง ทุกคนร้องอ๋อแล้วใช่ไหมคะว่าไอ้กาแลคโตโอลิโอแซคคารายด์เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในอาหารเสริมชาลิชมาถูกต้องแล้วค่ะ ตัวอาหารเสริมชาลิชมามีสารสกัดที่เป็นสารสกัดเดียวกันกับในน้ำนมแม่ที่เรียกว่ากาแลคโตโอลิโอแซคคารายด์เข้าไปบำรุงจุลินทรีย์ดีให้กับเราทำให้สุขภาพทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทำให้เรา มีระบบการขับถ่ายที่ดีขึ้นด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนได้รับแน่ๆเลยนั่นก็คือว่านอนหลับง่ายด้วยค่ะ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสารสกัดที่อยู่ในน้ำนมแม่อยู่ในกล่องนี้แล้ว อยู่ในชาลิชมา super supplement นี้สร้างให้เราเนี่ยค่ะมีพรีไบโอติกหรืออาหารสำหรับจุลินทรีย์ดี เพื่อทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นลำไส้ถือเป็นสมองส่วนที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมองส่วนที่สองเราดีเนี่ยทุกอย่างในระบบในร่างกายเราก็จะดีไปด้วย มองหาอาหารเสริมดีๆอย่างนี้เอาไว้ทานที่บ้านนะคะ ให้คนที่คุณรักให้ตัวคุณเองเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น บ๊ายบาย